ก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือออกมาเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วกันนะคะเราเราไม่เกี่ยวกับอาชีพแล้วกัน เราเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันก็ไม่ผิดที่เราจะออกมาพูดในเรื่องการบริหารบ้านเมืองนะคะคือหมายความว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดหรือว่ามันไม่โอเคหรือว่ามันผิดพลาดหรือว่ามันมีปัญหาเราก็อยากจะออกมาพูด สำหรับประชาชนที่เขาเดือดร้อนแล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะออกมาเนี่ยอ๋อมก็ตั้งใจไว้แล้วแหละคืออ๋อมตั้งใจไว้แล้วว่าการที่เราจะออกมา call out ผลเสียมีไหมผลดีเป็นยังไงอันเนี้ย เราเราคิดไปแล้ว แล้วเราก็เลือกที่จะว่าเราออกมาดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เสียงของเราอ่ะอาจจะดังกว่าหลายๆคนนะคะในความรู้สึกของเราเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในที่แจ้งใช่ไหมคะเวลาเราออกมาพูดถึงปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราออกมาพูดเนี่ยมันก็จะต้องมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยออมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วยเพราะว่าเราออกมาพูดในส่วนที่จะทำให้ประเทศมันดีขึ้น เราไม่ได้บอกว่าออกมาพูดแล้วปุ๊บเนี่ยประเทศมันจะแย่ลงถ้าอย่างนั้นน่ะโอเคไม่เห็นด้วยเรารับได้แต่ว่าเราออกมาพูดอยากจะให้มันพัฒนาเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วทำไมคุณถึงบอกว่าว่าเราล่ะทำไมว่าเราไม่เป็นไรเห็นต่างไม่เป็นไรแต่ว่าพอเวลาพูดมาแล้วเนี่ยมันกระทบกับครอบครัวหรือว่ามาพูด เกี่ยวกับเรื่องลูกหรือครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใครที่พูดจาที่มันแบบว่าเข้าข่ายกันที่ว่าด่าทอในเกินไปแล้วอ่ะอ๋อมก็คิดว่าก็ต้องรวบรวมให้คุณทนายจัดการ
พี่อ๋อมจะรับมือไหวไหมเพราะอาจจะมีเข้ามาอีกต่อเนื่องแล้วเราตั้งใจจะจัดการทุกเคสเลย
ก็จัดการทุกเคสค่ะที่รู้สึกว่ามันเกินไป ถ้าพูดในเรื่องที่เราพูดในเรื่องที่เราถามและตอบคำถามเราดิใช่ป่ะไม่ใช่เราพูดไปปุ๊บแล้วคุณมาด่าพ่อล่อแม่เราอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนี้มันเกินไปเราพูดในเรื่องการอ่ะสมมติว่าเรื่องวัคซีนคุณก็ตอบมาเรื่องวัคซีนดิไม่ใช่ว่าเราพูดไปปุ๊บเอ้าพ่อแม่มึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราพูดเรื่องไหนคุณก็ตอบเรื่องนั้นมันมันคือคำถามที่ตรงประเด็นแต่ถ้าเกิดพูดเรื่องนี้แล้วคุณไปบ่ายเบี่ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็มากล่าวหาเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันมันผิดประเด็น
แสดงว่าทุกวันนี้ต้องมีการ ดี เอ็ม ต้องคุยต้องแบบรับมีการคุยกันตัวต่อตัว ดี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ๋อม
อ๋อมี
สแกนสแกนมากขึ้นไหม
อ๋อ อ๋อที่เวลาเขา
เออ
ดี เอ็มเข้ามาอะไร
ดี เอ็มมาใช่ไหมคะ
เรามีเข้าไปตอบเขาเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าคนที่เห็นต่างแล้วเข้ามาอธิบายเหตุผลในเรื่องที่เรา call out ไปแล้วเขามาพูดในเรื่องที่เราอาจจะมองไม่เห็น เราก็ฟังนะคะยินดีรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาก็มีแต่อันไหนที่มาแบบหยาบคายอีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออก็แคปไว้แล้วก็ส่งให้ทนายไม่คุย
ยังเหลือเยอะเยอะมากไหมครับ
ก็เยอะค่ะ ก็เห็นคนเห็นต่างมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยแจ้งความไปแล้วมันมันยังมีคนกล้าที่จะมา
ลุกราน
ลุกลามเราอีกเหรอ
เหมือนเราเอาจริงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง เอาจริง อันนั้นเอาจริงก็ดำเนินการแล้วนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ เพิ่งมาใหม่หรือเปล่า
ไม่ทันเห็นข่าว
<laughs> รายใหม่ราย
เออไม่ไม่ทันเห็นข่าวหรือเปล่า ก็ ก็มีมา แล้วก็มีมาขอโทษมาอะไรนะ แต่ก็จะบอกว่าการขอโทษเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกสุดท้ายที่คุณจะได้รับ การ การขอโทษมันไม่ใช่ คุณต้องคิดไตร่ตรองแล้วไง หมายความว่า เขาว่าเราครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าพี่อ๋อมว่าครั้งหนึ่งแล้วพี่อ๋อมก็จัดการเขาเลยนะ ไม่ใช่นะ ต้องซ้ำๆนะ อ่ะ คนนี้ซ้ำเหรอ ซ้ำๆๆ ยังไม่จบใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ยคนเนี้ยเข้าข่าย
อย่างเคสก่อนๆเรียบร้อยหมดยังคะหรือว่ายังมีคาราคาซังอยู่บ้าง
เคสก่อนๆก็มีเรียบ กำลังจะเรียบร้อยค่ะ ก็มีออกหมายจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เงินสดแน่นอนเขาต้องชดใช้เงินอะไร
อ๋อต้องใช้ ชดใช้เงินทุกอย่างมีราคา คิดก่อนเวลาจะพูดว่าใคร เวลาเราจะพูด เวลาพี่อ๋อมออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย พี่อ๋อมยังคิดก่อนเลย ว่าเฮ้ย อันนี้มันไปกระทบอะไรกับใครหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้แบบมันทำให้เขาแบบเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจะเขียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นหลักฐานอะนะคะ คือมันมีหลักฐาน ฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ไปว่าคนอื่น หรือว่าไปว่าคนอื่นๆ ไม่ใช่เฉพาะกรณีเรานะ กรณีอื่นก็แล้วแต่ เกรียนคีย์บอร์ดอะ อย่า อย่า อย่าทำอย่างนั้นเลย
พอต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ในช่วงเวลาแบบนี้มันสุขภาพจิตเสียบ้างไหมพี่อ๋อมหรือว่าตั้งหรือเตรียมใจไว้แล้วว่ามันจะต้องเจอ
จริงๆเตรียมใจไว้แล้ว สุขภาพจิตคือเรา เราไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะเรา
เออ
เราเป็นคนสนุกสนาน แต่แค่ว่าอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลง สุขภาพจิตไม่ได้เสียหรอก เออ เวลาคนเข้ามาด่าเราก็แค่แคป บางทีแคป อ๋อ คนนี้ด่า คนนี้ด่า แล้วก็ส่ง ส่ง ส่ง แค่นั้นนะคะ เออ
ยืนยันเอาเรื่องทุกเคสแน่นอนถ้าเกินไป
อ๋อ เอาเรื่องทุกเคสแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าปีหน้าถ้าเกิดว่ามันยัง มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือว่ามันยังเป็นเหมือนเดิม หรือว่ามันยังมีปัญหาอื่นๆที่มัน ที่มันแบบว่ายังแก้ไขไม่ได้ เสียงของอ๋อมอ่ะ อ๋อมจะทำให้มันดังกว่าเดิมอีกนะคะ อ๋อมก็ต้องเตรียมรับแล้วว่าหลายคนที่เขาบอกว่าแอนตี้หรืออะไร เขาก็คงมา มาเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าก็ฟ้องทุกกรณีถ้า
ราคา
ถ้าเกินไป
ราคาที่ต้องจ่าย
ราคาที่ต้องจ่ายก็เอาไปช่วยคนอื่น
เท่าไหร่ กี่หลักครับพี่อ๋อม
อ๋อ ก็ ก็เป็นหลักล้านอยู่แล้วล่ะค่ะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
เป็นเงินสดไม่ต้องมาไหว้สวยนะคะ เพราะว่าตัวเองไหว้สวยอยู่แล้ว
ไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าที่บ้านกระเช้าเยอะมาก
อ๋อกระเช้าได้แต่ต้องติดเงินมาด้วย
เอาติดเงินมาด้วย
ขอบคุณค่ะพี่อ๋ออินเสิร์ตหน่อยครับพี่อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
พี่อ๋อมอินเสิร์ตนิดนึงค่ะ